คุณผู้ชมฮะการปรับตัวและการต่อสู้กับวิกฤตโควิด
จ้ะ ค่ะ
-19 ในระลอกนี้เนี่ยต้องสู้กันอย่างเข้มข้นจริงๆนะไทยรัฐทีวีครับขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมใครที่เดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารมาฝากร้านกับไทยรัฐทีวีได้แบบฟรี
ค่ะ
เย
เย
ๆ
้
้
เราคัดสรรมาแล้วนะครับและร้านนี้เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมทั่วประเทศได้รู้จักกัน
ค่ะ อืม
ร้านนี้มีชื่อว่า findicafebingsu
โอ้ ชื่อเก๋
แล้วแต่เห็นเป็นอาหารแบบนี้งงกันดิ
งง
ไหนบิงซู
ยังไงคะ
เขามีบิงซูขายอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขามีข้าวกล่องมาขายด้วย
อืม ค่ะ
หนึ่งกล่องเนี่ยเขาจัดเต็มมากนะ ข้าวผลไม้ขนมหวาน มาครบฮะเพียงแค่59 บาทเท่านั้นเองเขาจัดให้คุณเป็นเซตเลยแล้วครบหมดทุกอย่างจริงๆเขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ที่คิดแบบทุกวันไม่เคยซ้ำเลยไปดูกันได้ในเพจ Facebook ของเขานะแล้วก็ลอง search ตามที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยเห็นไหม
จ้ะ
ใช่ค่ะ
findicafebingsu อ่ะ
ถ้าจำไม่ได้จดไม่ทันคุณผู้ชมเข้าไปในแฟนเพจไทยรัฐทีวีแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะคะเข้าไปหาข้อมูลของร้านค้าได้หรือพ่อค้าแม่ขายอยากจะฝากร้านกับเราเนี่ยทำขั้นตามขั้นตอนไม่ยาก
ครับ
ค่ะ
ส่งภาพมา2-3 ภาพหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอไม่เกิน1 นาทีส่งมาทาง inbox นะคะ inbox ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีเท่านั้นเองเราก็จะโปรโมทให้กับคุณผู้ชมทุกช่องทางเลย
ครับ
ใช่แล้วค่ะพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยรีวิวแล้วก็โปรโมทสินค้าให้คุณผู้ชมแบบฟรีๆเลยนะคะผ่านโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดของเราและเราจะร่วมจับมือเป็นกำลังใจก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
สู้ๆ
เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้กำลังใจกันจริงๆนะจ๊ะ